สวัสดีค่ะนะคะรุ่งนะคะ System Trade นะเทรดให้เป็นระบบนะคะ รุ่งสอนเทรดนะคะแต่ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวรุ่งมาแชร์ประสบการณ์ของตัวเองให้ฟังเนาะในเรื่องของ Volume profile นะคะเห็นมีหลายคนถามกันเข้ามาเกี่ยวกับวิธีการใช้งานเนาะ เรามาดูกันนะคะให้คุณคลิกนะคะตรงนี้นะคะด้านซ้ายมือนะคะแล้วให้คลิกคำว่า Volume profile นะคะจากนั้นเนี่ยให้คุณดูนะคะตรงไหนที่มันเบรกแนวรับไปนะคะก็คือตรงนี้นะคะให้คุณกดนะคะแล้วก็ลากลงมาแบบนี้นะคะสิ่งที่เราต้องหาก็คือว่านะคะ เราต้องหาศูนย์นะคะเลขศูนย์ตรงนี้นะคะคือนะคะความผิดปกติ มันไม่ balance กันนะคะสุดท้ายแล้วราคาจะลงมาที่ตรงนี้นะคะเมื่อใดก็ตามที่เราเจอแบบนี้นะคะ นะคะจะลงมาละราคาลงมาแล้วนะคะเดี๋ยวมันก็จะมาเคลียร์ตรงนี้ volume ตรงนี้จากศูนย์นะคะก็จะเป็นเลข เหมือนอันอื่นๆนะคะเพราะว่าตอนที่ราคามันขึ้นมันดึงแรงไงนะคะ ถ้าสมมุติว่านะคะเรานะคะไม่รู้ว่าเราจะทำยังไงนะคะพอเราเห็นราคามันวิ่งขึ้นแบบนี้ใช่ไหมสิ่งที่เราต้องทำก็คือเราต้องดึง Volume profile จากนั้นเนี่ยเราต้องหานะคะหาแนวรับแนวต้านนะคะ หาแนวต้านซิ 1H แนวต้านอยู่ไหนนะคะ แนวต้านเก่าของ 1H นะคะมาดูกันค่ะอันนี้คือมันขึ้นมามากเลยนะคะ หาแนวต้านไม่เจอ นี่ไงอดีตของเขาคือต้านอยู่ตรงนี้นะคะ คือแนวต้านที่เป็นเนื้อเทียนนะคะคือตรงนี้นะคะ แล้วก็ต้านที่เป็นไส้เทียนอยู่ตรงนี้นะคะ พอเราได้แนวรับแนวต้านแล้วเนาะ เราเจอแนวรับแนวต้านแล้วนะคะ จากนั้นนะคะมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ตอนที่เราเจอแนวรับแนวต้านน่ะ สีแดงๆนี่ยังไม่มีนะสีแดงๆนี่ยังไม่เกิดขึ้นนะคะเราต้องเข้าไปที่ time frame 5M อย่างนี้นะคะจากนั้นเนี่ยคุณเห็นไหม POC สีแดงๆเนี่ยเห็นไหมมันอยู่ตรงนี้พอดีเลยมันมาอยู่ตรงแนวต้านพอดีเวลาเราจะทำนะคะเราก็เปิด order sell นะคะ order sell ตรงไหนนะคะก็คือตรงที่มันอยู่ใต้นะคะเส้น POC สีแดงนี้นะคะรุ่งขยับ เห็นไหมเส้น POC ที่มันมาจาก Volume profile นะคะก็คือคุณทำการเปิด order sell ตรงนี้แล้วก็ stop loss ที่ตรงนี้นะคะจากนั้นลากมาเลยนะคะจนถึงกล่องแดงนะคะ นี่นะคะ ตรงนี้เนาะ ประมาณนี้นะคะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวราคาจะลงมาปิดนะคะเดี๋ยวราคาจะลงมาเคลียร์จากศูนย์นะคะให้เป็นตัวเลขเนาะเพราะว่ามันไม่ balance กันนะคะเดี๋ยวรอสักครู่นะคะ ลงมาแล้วนะคะแต่ว่าจะเคลียร์ไหมเดี๋ยวดูอีกทีเนาะ เคลียร์แน่นอนเคลียร์แน่นอนนะคะแต่ว่า เคลียร์เมื่อไหร่เท่านั้นเองนะคะ เนี่ยค่ะมันก็จะ sideway อยู่อย่างนี้ก่อนที่มันจะลงนะคะการที่ราคาจะเลือกทางเขาจะ sideway ก่อนนะคะจะ sideway อยู่ด้านแล้วก็เลือกลงมานะคะอันนี้ก็น่าจะ sideway ไปสักพักหนึ่งแล้วก็จะเลือกลงนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ วิธีการเข้าออเดอร์นะ คุณต้องไปตีแนวรับแนวต้านให้เป็น เพราะไม่อย่างนั้นเราไม่รู้ว่ามันจะขึ้นไปถึงที่ไหน ถ้าคุณตีแนวรับแนวต้านเป็นอ่ะ คุณก็ตีก่อนนะคะ เมื่อใดก็ตามที่มันเบรกอ่ะ ตีทั้งแนวรับแนวต้าน จากนั้นก็ใช้ Volume profile ลากจากจุดที่มันเป็น ที่มันเบรกขึ้นมาจาก 1H นะคะ ถ้าใครใช้ Day ก็ไปใช้ Day ได้นะ แต่ลุงใช้ 1H นะคะ ลากจาก 1H ขึ้นมาชนแนวต้าน นะคะ จากนั้นเนี่ยมันจะเห็นนะคะ ช่องว่างที่มันเป็นเลขศูนย์นะ จากนั้นเนี่ยเราก็ได้เป้าหมายแล้วเนาะว่าราคามันจะลงมาถึงตรงนี้นะคะ อะไรเงี้ย แล้วก็ทำการหาจังหวะเปิดออเดอร์ sell นั่นเองนะคะ เมื่อใดที่ราคานะคะ เมื่อใดก็ตามที่ราคามันลงมาทำการเคลียร์ออเดอร์แล้วนะคะ ให้เป็นศูนย์แล้วเนาะ แบบนี้คือแนวโน้มที่ราคาจะลงต่อนะคะ คือมันต้องขึ้นไปข้างบนก่อนนะคะ เดี๋ยวค่อยลงมานะคะ ดังนั้นเนี่ย ใครนะคะที่ถืออยู่นะ สมมุตินะว่าใครที่ถืออยู่ตามรุ่งอ่ะ คือ สมมุติว่าครั้งหน้านะคะ ถ้าคุณเข้าตามอย่างเงี้ย คุณ take profit ไปได้เลยนะคะ แล้วเหลือติดไม้ติดมือไว้สัก 25% นะคะ เดี๋ยวเผื่อว่ามันลงไปข้างล่างนะคะ คือแนวรับถัดไปนะคะ ก็จะอยู่บริเวณนี้นะคะ ถ้าสมมุติว่าเขาลงนะ แต่ว่าตามปกติแล้วเนี่ย ถ้าเขามาลงมาเคลียร์ศูนย์แล้วเนี่ย เขาก็จะดีดกลับก่อนนะคะ โอเคเนาะ นะคะ อันนี้เป็นวิธีการซื้อขายนะคะ ตาม volume analysis นะคะ หรือว่า Volume profile นั่นเองนะคะ คือแต่ละคนมีประสบการณ์ที่ต่างกันเนาะ คนอื่นอาจจะไม่อธิบายเหมือนที่ลุงอธิบายนะคะ เคสของใครก็ของมันเนาะ